สวัสดีครับกลับพบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่ในคลิปนี้นะครับ อยากจะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ หรือว่าหลากหลายแบบการใช้งานนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น Lenovo Legion Pro ห้า ไอ สิบหก สเปคเป็น Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ การ์ดจอนะครับเป็น NVIDIA GeForce RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti จอเป็น OLED Quad เอช ดี Plus สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ กับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming ตัวแบบ High End นะครับ ตัวเกือบที่จะท็อปสุดแล้วของทาง Lenovo เขาในตอนนี้ ถ้าใครเป็นแฟน Lenovo ต้องการ Gaming Notebook สักเครื่องหนึ่ง Legion Series ก็ตอบโจทย์ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น Pro ด้วย ก็คือเน้น Performance มาก ๆ เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เลยสำหรับ Lenovo นะครับ เขาเองก็จะมีซีรีส์ที่เป็นตัว Legion เนี่ยหลายรุ่นนะ ซึ่งก็เป็น grouping ของตัว Gaming นะครับ แน่นอนว่าเน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลัก หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะซื้อไปทำงานก็ได้ เพราะว่าด้วยตัวความแรงประมาณนี้นะครับ ทั้งตัว ซี พี ยู การ์ดจอ แรม เอส เอส ดี เนี่ย ก็คือมันตอบโจทย์อยู่แล้วนั่นเอง เอาไปประมวลผลหนักๆ ตัดต่อวิดีโอ process ไฟล์ เสร็จแล้วนะครับ หลังเลิกงานจะเอาไปเล่นเกมก็ทำได้เพียงดีนะ แล้วก็ส่วนตัวคือผมชอบไว้แหละ เพราะว่าจุดเด่นของเขาเลย นอกเหนือจากตัวเครื่องแหละ ตัวสเปคและดีไซน์แล้วนะครับ ประกันเขาเนี่ยเทพสุดเลย สี่ ปี Legion Ultimate Support ก็คือประกัน On Site สี่ ปีอะนะครับเรียกว่าใช้กันแบบลืมๆไปเลยนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถเคลมได้ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ให้เข้ามาเช็คแล้วก็ซ่อมฟรีถึงบ้าน ไม่ต้องยกเครื่องไปแต่อย่างใด ใช้คุ้มแล้ว สี่ ปีก็เอาไปขายมือสองเปลี่ยนเครื่องก็ได้นะครับ หน้าตาดีไซน์ก็ประมาณนี้ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Legion รุ่นใหม่ ที่ได้ดีไซน์ใหม่นะครับ เหมือนกับพวกรุ่นพี่ หรือว่ารุ่นน้องเลย อย่างตัวที่เป็น Legion เจ็ด ไอ Legion Pro เจ็ด ไอ Legion ห้า ไอ สิบห้า อะไรเงี้ยนะ เออผมว่าเป็นดีไซน์ที่ดูมินิมอลกว่าเดิมมาละกัน แล้วก็มีการปรับเรื่องของระบบความร้อนเป็นตัว Legion Cool Front Hyper ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน พามาดูตัวสเปคแล้วก็ราคาขายกันก่อนนะ มีอยู่สเปคเดียวนะครับ ราคา เจ็ดเก้าเก้าเก้าศูนย์ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ เออ โอเคแหละ มันก็ แปดหมื่น เนาะ แปดหมื่น ทอนสิบ บาทนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราจ่ายเป็นเงินสด อะไรนะ แบงค์พัน แบงค์เทา แบงค์เทา แปดสิบ ใบ ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมมองว่าเหมาะกับคนที่งบเยอะ แล้วก็คาดหวังความสมบูรณ์แบบ อืม ในคำนี้ ในทุกมิตินะครับ ซี พี ยู นะครับ Intel Core Ultra เก้า สองสี่ห้า เอช เอ็กซ์ นะครับ ยี่สิบสี่ Core ยี่สิบสี่ Thread นะครับ Hybrid Core นะครับ มี เอ็ม ยู ด้วยในการประมวลผล เอ ไอ ได้ประมาณหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นตัวแรงรองเนี่ยมาจากตัว สองแปดห้า เอช เอ็กซ์ เอช เอ็กซ์ เลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเบอร์ยอดนิยมกับ สองเจ็ดเก้า เอช เอ็กซ์ เอาว่าความแรงความลื่นหายห่วงนะครับ จะเป็น multi-core หรือว่า single core ก็ตามทีนะครับ ดีทั้งหมดเลยเออการ์ดจอนะครับ การ์ดจอแยกเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์ Ti ก็เป็นการ์ดจอยุคใหม่ ห้าสิบ Series แล้วก็รุ่นนี้เองเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบกลางค่อนไปทางบนๆแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น Ti ด้วย ได้แรมการ์ดจอขนาด สิบสอง กิกะไบต์นะครับ จี ดี อาร์ เจ็ด แรงตัวฮาร์ดแวร์ แล้วก็พวก frame gen นะครับ ดี แอล เอส เอส สี่ อะไรเงี้ยเป็นต้นกับเกมที่รองรับนะ ฉะนั้นแล้วถ้าใครคาดหวังเรื่องตัวการที่มีแรมการ์ดจอเยอะ รุ่นนี้ก็ใช่เลยนะครับ มีแรมติดเครื่องมาเป็นขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เป็นแบบ สิบหก กิก สองตัวด้วยกัน แล้วก็เป็นบัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ หรือว่า เอ็ม ที เอส ก็ได้ อืม ข้อควรรู้ก่อน มันอัพไม่ได้แล้ว มันสุดแค่นี้ สามสิบสอง กิกะไบต์ ก็เป็นข้อจำกัดที่ต้องรู้นะ เพราะว่าถ้าเทียบเคียงแล้วกัน เราซื้อของก็ต้องแบบ competitor เนาะ เฮ้ย ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเนี่ย มันอาจจะอัพแรมได้เพิ่มเป็น หกสิบสี่ เป็น เก้าสิบหก แต่ว่ารุ่นนี้ทำไม่ได้นะครับ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ Gen สี่ หนึ่ง เทราไบต์ ก็มีสล็อตว่างอัปเกรดอยู่อีกช่องทันทีเลย หน้าจอ ถือว่าโดดเด่น เพราะว่าเป็นหน้าจอ sizing สิบหก นิ้วยอดนิยมนะครับ Panel เป็น OLED นะครับ แน่นอนว่าเกรดสูงอยู่แล้วนะครับ Quad เอช ดี Plus คมชัดกำลังดี Refresh Rate ลื่นไหลตาแตก สองร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ค่าความเปลี่ยนสี Color Gamut เป็นแบบ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือขั้นสูงเลย ดีกว่านี้มีอีกแล้วนะตอนนี้นะ Windows สิบเอ็ด Home นะครับ แล้วก็ประกัน สี่ ปีนะ On Site แหละ แล้วก็ สอง ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุอีกด้วย ผมว่าเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยเขาเองก็ถือว่ากล้าให้แล้วกัน แบรนด์อื่นอาจจะให้ไม่ได้ไม่ไม่ขนาดนี้ อาจจะเป็นแค่ สาม ปีประกันปกติ อาจจะเป็น On-site สาม ปีนะครับ อาจจะมีประกันอุบัติเหตุในปีแรก แต่ว่า Lenovo Legion เนี่ยให้เยอะสุด ตรงนี้ก็ต้องขอชมนะครับสำหรับตัวดีไซน์นะครับ อีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ดีไซน์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ เออ ถ้าใครแบบไม่ได้ติดตามในฝั่งของ Legion Series กันแล้วกันนะ เอ๊ะ มันเปลี่ยนอะไรเหรอครับ มันไม่เหมือนเดิมเหรอ คือมองผ่านๆแวบๆเนี่ย เออแหละ มันก็ดูแทบไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ หลักๆเลยเนี่ย ถ้าเทียบจากรุ่นก่อนนะครับ ก็คือรุ่นนี้เนี่ย การทำร้อนเนี่ยเป็นแบบ Legion Cool Front Hyper นะครับ เป็นการยกระดับเรื่องของระบบความร้อนนะครับ ที่มีการเลือกที่จะดูดอากาศเย็น และเป่าลมร้อนเนี่ยออกเพียงด้านหลังเท่านั้น แต่ก็จะเป็นแบบด้านหลังทั้งแถบนะครับ ไม่ใช่สองช่อง อืม ซึ่งแน่นอนดีกว่าเดิมนะครับ ในการใช้งานแบบประมวลผลหนักๆ render นานๆ เล่นเกมต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะ ดีอยู่แล้วในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะมีความความบางเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้า ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้าห้า มิลลิเมตร ก็ไม่บางหรอกนะ แต่เข้าใจได้เพราะว่ามันเน้น performance นะครับ ตัวชุดความร้อนก็ต้องหนาหน่อย น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่สอง กิโลกรัม ก็ถือว่าไม่ไม่เบา แต่ก็ไม่หนักเวอร์ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว เอ ไอ ของเขานะครับ เขาจะมีชิปประมวลผลนะครับ เป็น เอ ไอ Engine Plus ซึ่งทำงานเนี่ยสอดรับกับในส่วนของตัวการ์ดจอ แล้วก็ตัว ซี พี ยู ด้วยนะ เออ ทำให้ในการใช้งานจริงๆ ต้องบอกว่า เพื่อการทำงานดีสุดก็ Optimize เป็นอย่างดีนะครับหาภาพไม่เจอเดี๋ยวนะ มันมีอยู่ภาพหนึ่งนะ มันจะเป็นอ่านี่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 นะครับ เล่นเกมอย่างฉลาดและช่วยโลก ไม่รู้ช่วยโลกหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่า Optimize ดีก็แล้วกัน เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่ใช่ตัวซอฟต์แวร์อย่างเดียว ถือว่าดี ยังไงก็ดีกว่าไม่มีนะครับ อื่นๆก็จะเป็นเรื่องของพวกคีย์บอร์ด อาร์ จี บี ยี่สิบสี่ โซนนะครับ วัสดุพรีเมียมนะครับ สีสันคือ Eclipse Black นะครับ โดยรวมก็คือเป็นโน้ตบุ๊กที่ลงตัวเลย แบตเตอรี่ แปดสิบ วัตต์อาวก็ถือว่าใหญ่ประมาณหนึ่ง คีย์บอร์ด Two Strike นะครับ ก็คือ feedback ดี ตอบสนองดีนะครับ feeling ในการกดดี ระบบเสียงก็เป็น Nahimic สามารถจำลองเสียงสามมิติได้ แต่ตัวลำโพงเองก็เป็นแบบ สอง สองตัว แต่ก็เป็นแบบลำโพงเกรดสูงนะ เสียงดีประมาณหนึ่งเออตัวซอฟต์แวร์ก็จะมีตัว Legion Space ในการปรับแต่งตั้งค่าต่างๆ ผมเองก็เคยรีวิวไปแล้ว ที่เป็น Legion ตัวซีรีส์ใหม่ ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคเลยกับซอฟต์แวร์ที่ทำให้เราสามารถปรับแต่งให้มันโดนใจมากขึ้น อย่างน้อยสุดก็คือการที่เราสามารถที่จะปรับโหมดการใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรียกว่าถ้าใครเป็นแฟน Lenovo Legion เนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าซื้อนะ กับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่ะ ก็ไม่ถูก แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ก็เจ๋งดีนะครับ เจ๋งดี เจ๋งดี โอเค นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวฟีเจอร์อื่นๆ ผมขอดูดีไซน์ก่อน ดีไซน์น่าจะครบแล้วมั้ง ไม่มีอะไรมากนะครับ ดีไซน์ อ่า เอาฝาล่างก่อน เรียบง่ายเลยเห็นไหม เป็นช่องดูอากาศเย็น แล้วก็ลำโพงสองตัว ซ้ายและขวานะครับ หน้าจอก็กางได้ ผมจำได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ด้วยนะ หรือไม่ถึง เพราะว่ามันไม่ได้โชว์นะครับ แต่เรื่องของตัวพับเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วในส่วนนี้ พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณหนึ่งนะครับ พวกพอร์ตเชื่อมต่อก็จะมีเป็น เอ่อ ดูก่อนนะ สักครู่นะครับ นี่ มี Thunderbolt สี่ นะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ ทั้งหมด สาม ช่องนะครับ LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องด้วยกัน Type C ตัวนี้ก็จะเป็น Full Function สามารถต่อจอแยกได้ ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องได้นะครับ เป็น พี ดี สูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์ ก็ครบเครื่องประมาณหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าขาก็คือตัวพวก card reader ไม่มีมาให้นะครับ โอเค คราวนี้พวกพวกฟีเจอร์อื่นๆนะครับ พามาดูตัว Spec Sheet เลย อ่า นี่ไง ตัวนี้นะครับ มี เอ็น พี ยู ความแรงนะครับ สิบสาม TOPS ก็อาจจะไม่เยอะ แต่ก็มีพอยจะเรียกใช้งานได้ แรม นะครับ มี สอง สล็อต ให้มาเต็มแล้วนะครับ อัพไม่ได้แล้ว สุดแค่นั้น อยู่ที่บอร์ดเนาะ ให้มันน้อยไปหน่อย ถ้าถามผมอะ เอส เอส ดี นะครับ มี สอง สล็อต นะครับ เอ็ม ดอท ทู เนี่ย ซึ่งก็เรียกว่ารองรับการอัปเกรดทันทีเลยอีกหนึ่งตัว ลำโพง ลำโพง by Harman ด้วย เออ ลำโพงเกรดดีนะครับ ไมโครโฟน สองตัว เว็บแคม ห้า ล้านพิกเซล มี e-shutter ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Special Feature นะครับ ก็จะเป็น เอ ไอ Chip แอล เอ สาม หน้าจอความสว่างสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย nits เลยนะ สว่างมากเลย แต่ว่าข้อควรรู้ก็คือเป็น glossy เป็นจอแบบกระจกอะสะท้อนแสงได้ง่าย รองรับตัวพวก Dolby Vision นะครับ เอช ดี อาร์ ก็คือ หนึ่งพัน คีย์บอร์ดที่โซนนะครับ น้ำหนักความบางความเบา วัสดุนะครับ ฝาหลังเป็นอลูมิเนียม ตัวเครื่องหลักเนี่ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ นะครับ โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้กับพวกสเปค แล้วก็ฟีเจอร์ที่แบบอื่นๆแล้วกันเนาะ ถ้าถามว่าขาดอะไรอีกสำหรับผมนะ กับโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กราคาเนี้ย โน้ตบุ๊กราคานี้นะ ก็ยังยังเอ๊ะอยู่นิดนึง เอ๊ะอยู่ มันขาดอะไรเหรอ ผมว่ามันยังขาดการที่ อืม ไม่มีระบบ Biometric ปะ น่าจะมีสแกนนิ้วหรือสแกนหน้าเนาะ แต่ไม่มีนะครับ ส่วนตัวปุ่ม power เนี่ย ตรงกลางตรงเนี้ยก็เป็นสถานะด้วยการใช้งานตามโหมดต่างๆ มีไฟนะครับ สีขาว สีน้ำเงิน สีแดง ก็บ่งบอกของตัวโหมด สีม่วงก็เป็นเทอร์โบมั้งนะครับ ผมจำไม่ผิดนะแต่ขาด ขาด ไอ อาร์ ปะเออขาด ไอ อาร์ แต่ว่าตัว Gaming Set นี่เขาครบเลยนะ จอนะครับ คีย์บอร์ด หูฟัง เมาส์ แล้วก็แว่นด้วยนะ เออ แว่น เอ อาร์ ของเขา มีมอนิเตอร์ Legion ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำสั้นๆของเขาที่เป็นตระกูล Lenovo Legion ก็ Immersive แหละ เสมือนว่าเราแบบ เราเล่นเกมแล้วเราสนุกไปกับมันนะครับ สมจริงด้วยตัวฮาร์ดแวร์ที่มันแบบแรงแบบเดสก์ท็อปเลย แต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยมันเล็กเป็นเพียงแค่โน้ตบุ๊กเท่านั้นเอง จะใช้จอเขาเองก็ได้เองก็ได้ หรือว่าต่อจอแยกก็ได้เพื่อขยายในการเล่นของเราครับนี่ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆของเขาเหมือนกัน เป็นแนวตั้งด้วยนะ เออ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming ก็แล้วกันที่ ถ้าใครต้องการความแรงนะครับ performance โดยรวมที่มันดี เออ เล่นเกมทำงานก็ได้หมดแหละนะ ในงบ แปดหมื่น บาทไม่เกินใช้คำนี้ ผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกได้ หลายๆคนเนี่ยเพื่อนผมชอบนะ คืออาจจะด้วยความที่อายุไม่น้อยแล้ว คือถ้าเล่น ถ้า ถ้าอะไร ถ้าคือเป็นคนเล่นเกมอยู่อะ แต่ว่าบางทีไม่ได้ต้องการที่จะซื้อโน้ตบุ๊ก gaming ที่แบบ gaming จ๋า ดีไซน์แบบ โอ้โห เด็กเล่นเกมอะ เออ แต่ว่าต้องการโน้ตบุ๊กที่ขอแรงแล้วก็ดูพรีเมียมนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ เออ มันดูทำงานมากกว่าเล่นเกมได้ซ้ำนะ ถ้าใครไม่ได้เป็นสายแบบ gaming จ๋าอาจจะ Legion เหรอ เฮ้ย Lenovo อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ได้ ใช่ไหม โอเค สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามด้วย ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ